นายสุพร อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีรับมอบคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงและมอบป้ายพร้อมธงหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทยณหอประชุมวิหาร8เซียน8ริ้วสว่างศรัทธาธรรมสถานตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายอานนท์แสนด้านประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยนายองค์อาจวิเศษประธานเครือข่ายภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่นไทยพันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญประธานที่ปรึกษาเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยนางธนพัฒน์พันธวาสประธานเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งประเทศไทยนายสมชายแสงทองรองประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยภาคเหนือนางนิตยานาโรรองประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยภาคอีสานนายทวีประหยัดรองประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยภาคใต้นายพัชระคตพรพงศ์ ประธานภาคตะวันออกนายชัยนรินทร์กุหลาบอำประธานภาคกลางนายเอกสิทธิ์หมวดทองประธานภาคตะวันตกและอดีตประธานหมู่บ้านแสดงภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้พอประธานอดีตบ้านเสื้อแดงภาคกลางภาคตะวันตกและภาคตะวันออกรวม 26 จังหวัดเป็นตัวแทนคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงและรับป้ายพร้อมธงมอบธงหมู่บ้านวิสาหกิจเรารักประเทศไทยซึ่งมีการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทยภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออก 26 จังหวัดมาร่วมงานให้การต้อนรับกว่า 2,500 คน
ไทยจะเลี้ยง ปลาไทยทำการประมงไทยเลี้ยงสัตว์ไทยปลูกผักคือทฤษฎีใหม่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ของพระเจ้า